ไปดูเงินหมื่นจากทางภาครัฐนะคะ หลายๆ ครอบครัวก็ใช้กันหมดแล้วนะคะ แต่สำหรับชายชราวัย 70 ปีคนนี้ค่ะ ที่เปลี่ยนเงินหมื่นเป็นข้าวเปลือกนะคะ ต้นทุนที่รอวันนำไปสีขายค่ะ ก็จะช่วยทั้งครอบครัวมีข้าวกินแล้วก็มีรายได้ตลอดทั้งปีค่ะ
คุณตาพันทองพิมพ์ซ้อนชาวนาวัย 70 ปี เร่งตรวจนับกองกระสอบข้าวเปลือกที่เตรียมส่งโรงสี เปลี่ยนหยาดเหงื่อแรงงานให้เป็นข้าวสาร ไว้แบ่งขาย ส่วนที่เหลือยังเก็บไว้กินกันในครัวเรือนได้ตลอดทั้งปี
100 กว่าโล100 กว่าโลก็เอาเงินให้เขาไป เอามาจนได้เนี่ย ถ้าไม่ทำก็ตายเลยไม่ซื้อข้าวกินตายแท้ๆ
แม้จะหาเช้ากินค่ำเก็บของเก่าขายกินไปวันต่อวัน แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดนับเป็นของขวัญที่ทำให้หัวใจพองโต ก็คือเงินหมื่นที่รัฐโอนให้
ค่าใช้จ่ายรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวข้าว ก็รถเกี่ยวข้าวไม่มีเงินให้เขา ต้องเอาให้เขาก่อน ไม่พอก็ขายข้าวหน่อยๆนี่ละ ขายข้าวให้เขานิดหน่อยก็เอาไปลงทุนไถนาอีก ค่ารถไถก็ต้อง 400-500 แล้วไหลหนึ่ง
วันนั้นที่ได้เงินข้าวหมื่นนี่ดีใจไหมคะเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไร 27อืมดีใจไหมคะวันนั้น
ดีใจครับลูกบอกเอาไปอัพให้ว่าเข้าแล้วพ่อ
อื
ก็ดีใจของเข้า
ม แล้วเดินไปถอนหรือว่าเดินต้องไปที่เคาน์เตอร์
ให้ฝากลูกไป
อ๋อให้น้องไปทำ
ฝากลูกไปกดให้
ทันทีที่รับโอนเงินหมื่นถูกเปลี่ยนเป็นค่าจ้างรถเกี่ยวข้าวเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ทั้งครอบครัวมีข้าวสารไว้กิน และทยอยสีขายเป็นรายได้จุนเจือครอบครัว
มีคนบอกลูกกดโทรศัพท์ดูพูดถึงผมก็ ดีแล้วไอ้ภาครัฐนี่ ช่วยเงินมาอย่างนี้ผมก็ภูมิใจแล้ว ดีใจมาก รัฐบาลช่วยนี่ชอบ
เงินหมื่นจึงเหมือนเป็นต้นทุนชีวิตที่สำคัญของครอบครัว แม้โอกาสจะได้เงินหมื่นอีกครั้งในชีวิตของคุณตาพันทอง ก็คือเงินเผาผีที่รอวันจ่ายเมื่อสิ้นลมหายใจ เงินสะสมจากกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ที่คนตายไม่ได้ใช้ คือเงินก้อนสุดท้าย เหลือไว้ให้ตกทอดถึงลูกหลานได้ใช้เป็นทุน
ไปทุกวันแหละผมไปทุกวัน ไม่ไปก็ไม่ได้ที่พูดถึงมันไม่มีจะใช้ พอได้จุนเจือไปครอบครัวไปเรื่อยๆไปเพราะขายเหล็กไปก่อนแล้วก็ขายไอ้พวกกระดงกระดาษพวก ขวดพวกนี้ไป อีกเที่ยวหนึ่ง ขาย2 เที่ยวก็ได้ 2-3 พันแล้วไม่ใช่ได้ทุกวัน นานถึงได้ขายทีนึง แบบขายไปแล้วก็กินหมดก็ถึงขายไปอีก มันอย่างนี้ทั้งค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันนี่แหละ เติมน้ำมันไอ้100ก็วิ่งไม่ได้กี่วัน
ความหวังของคนที่ไม่มีความหวังอย่างคุณตาพันทอง คือการได้รับการช่วยเหลือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้กับหลานๆได้เล่าเรียน เพราะเป็นทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ในส่วนของค่าครองชีพชายชราหวังเพียงให้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าพลังงานลดลง เพื่อให้ชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำเดินต่อได้ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน